บเลยอะ
กอง
ตายแล้ว หลานบ่าวได้แล้ว ป้าป้า ข้ามตีบอยู่บนจับ
إيه.
Come, come. นี่ล่ะ
เออ น้าหมี
حمود، تعال، تعال.
เร็ว ตัวใหญ่
امسك.
เฮานี่กำซิกเอาหมดแล้ว
กับหลังกัน
يلا يلا.
เออ ดึง
เร็วป้า เร็วๆ ลุงสมีจับเถอะ
يلا.
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วตา
طيب،
طيب، เบลอ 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 เออ ลุงสมี ให้ลุงสมีฟัง ตายแล้ว ปี้เมฆเอ้ย กิ๋นแต๊กิ๋นว่า กิ๋นตั้งแต่คุ้มเน่อ เอาละ ไปนะ
صورينا مول.
เอ๊ะ فيديو فيديو.
พี่ฟอจับ พี่ฟอจับสมัคร يلا.
โอ้ย ปลาใหญ่ตัว
อันใดก็ได้นะปะ อ่ะ يلا يلا ไปนะ ว้าว ปลาสวาย เอา ปลาสวาย โอ้ ตักหน้ากะ ตักตักหน้ามันกะ No ตูด no ตูด face face him face หน้ามัน เออ อย่าเรา โอ้